เอาตัวใดกันน่ะมาใส่หรอครับ
อันนี้วันที่ 27 เด้อนี่ 27 27
เอา 27 ไปเลย ไม่
27
ไม่
ไม่ได้จะเข้ามา
ไม่ วันที่ 4 มาเปรียบไหม เพราะท่านบ่ได้ดอกมั่ววัด
แต่จังมาตัวละ ผมก็สิเปรียบทีละมื้อตัวละ
นี่ เอาวันที่ 27 ก่อน
ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ไปบอกเพื่อนวันที่ 27 เด้อนะ ไปเลย ไปนะท่าน มา
อยู่ไหม 27 บ่ครับนี่
ไม่ว่าหมอนี่ของไปเลย
จูงมือกันไป เงินมัดจำไปนำ
ไม่ว่า
ไป
ของไปนี่ผู้ใด
ผมเอาผมครับ
ผู้ใดบ้าง
ไม่ส่งสองเที่ยว ไม่ครับ ไม่ ว่ายน้ำอยู่ครับ เห็นแต่ต่อยอยู่บ้าน
สองเที่ย สองที่สามเที่ยนี่หมอนี่
ไปจับมือ
ไปที่ไหน
ไปบอก โอ้ย 31 ตัวอะไรเนี่ยเลย
ยังไม่เจอเดี๋ยวได้ส่ง
โอ้ย ส่งจังเที่ย ย่าน
เอาลองมาครับ ลองมา
ไป
เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
วันที่ 27 ด้วยนะ
มัดจำ บ่เป็นตาใบเสียอีกบ่นะ
บ่เสีย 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 เอาคืน เอาคืน คืน คืน
ยโสครับ ยโสนี่ยโสเมืองยโส
คนมาแต่อุบล มาแต่เจ้าว่ามาแต่
ไม่นี่ กำลังมองเจ็บอยู่นี่ ไม่
ชาติตะปูมาเลย
ไม่
เดี๋ยวเดินมาตัวบ้ามือขึ้นมานี่
เสีย
ไปกันนะ ไปเบิ่ง
นี่ละ ยอดมวยสายอีสานต่อไปก็ซุมนี่ละ ชุดนี้ละครับ ต่อไป
เอาอยู่เว้ย ซ้ำกัน ซ้ำกัน 26 ซ้ำกันละ
นี่ละยอดมวยในอนาคต ยอดมวยในอนาคต นี่
เนี่ยมึงกลับไปหาหัวหน้าค่าย ไปเอาเงินมัดจำบ่ สามเทื่อ สามเทื่อ ผมนี่ละเปรียบลูกนี่บ่ได้ไปไหนหรอก โอ้ย ของเจ้าตีนก็เลยมาสามอย่างเลยอย่างนี้ โอ้ย ไปเปรียบลูกนางด้วย ไป
ยอดมวยเด็กในอนาคต ยอดมวยเด็กภาคอีสาน
จับออกนี้สุดเลยแล้ว อย่ามาหยุด
ไปใส่เสื้อ
<laughs>